ครับผมของกีตาร์หวานครับ อ่ามื้อนี้ กำลังเฮ็ดฟาร์มกบ เนี่ย เฮ็ดผู้เดียว เดี๋ยวมุงสังกะสีแล้วก็สิ เฮ็ด คอก เลี้ยงกบ กบทูดครับกบภูเขา กำลังอยู่ ผมมีคนมาตอกสังกะสีซอย เอิ้นพยาบาลพยาบาลก็ไปตลาดโอ้จะได้เฮ็ดผู้เดียวคือเก่าหั่นล่ะครับ ติดตามด้วยครับเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวจะมุ่งแล้วก็สิ ล้อม เดี๋ยว เสี่ยวกบลงมาลงวันนี้แหละครับ อ่า มุ่งแล้วแล้ววันนี้ มุ่งแล้วแล้วฟาร์มกบฉัน เหลือแต่ภายในวันนี้ เคลียร์ภายใน ทำคอก ค่อยๆทายไปพี่น้องเบิง เดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างแท้ฟาร์มกบภูเขา กบทูดกบ ภาคใต้ ตัวใหญ่เดี๋ยวถ้าเบิง หลวงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน ร้อยแล้วครับ ทำคอกเรียบร้อย แล้วจะปรับที่ภายใน ข้างในเนี่ย ปรับแล้วก็ เอากระชังบกลงมา วางได้ แล้วก็เอาพันกบลงมาปล่อยเป็นอันว่าเสร็จพิธี วันนึงแล้ว ที่คอกแล้ว เหลือแต่กระชังบกหลังคาเสร็จ คอกเสร็จ ปรับดินนิดหน่อย แล้วเอากบลงแล้ว รอสักครู่รอสักครู่ ทดสอบกลางก่อนกลางก่อน กลางก่อน นี่ได้ไหม ดูไหม ใช้ได้ไหม ดู จะออกได้ไหมในกบ เชือกผูกข้างบน รู้เรื่องรู้เรื่อง ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ ผูกนี่อีก ผูกนี่อีกโอ้ ดูท่าทางจะไม่รอดกบออกแน่นอน ขนาดเนี้ยมันไม่สูง เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ไขนะแก้ไข เดี๋ยวลองเอาน้ำเข้าก่อน จะผ่านไหมจะรั่วไหม เอาล้างกระชังทำความสะอาดครับ ก่อนจะปล่อยกบ ปล่อยลูกกบ ก็ทำสะอาดก่อน เอาน้ำออก นะมันมันจะ ไอ้ผ้ายาง พี วี ซี มันอาจจะ มีสารเคมี กบอาจจะแพ้ได้ครับเอาออกให้หมด อ่าจะปล่อยกบแล้วอ่าอีกแป๊บหนึ่ง เริ่มปล่อยแล้วครับ จะอยู่ไหม จะทดสอบก่อน ปล่อยก่อนสองตัว อ่าประเดิมสองตัวแรก อืม อ่านี่ตัวที่สอง โอ้โห ท่าทางจะไม่จะไม่รอด กระโดดเก่งจัง กบทูดจ้า อ่าปล่อยสองตัวแรกคู่หนึ่งก่อน จะอยู่ไหมเท่านั้นแหละ ลองดู กระโดดเก่งตัวใหญ่นะครับเนี่ย ตัวใหญ่ กระโดดเก่ง มันไม่มี ตัวปิดอ่ะ ผมสั่งมามัน ผิดอัน ต้องมี ตัวปิดข้างบน ผมเข้าใจว่า คำว่ามุ้งเนี่ยคือตัวปิด แต่ไม่ใช่ ผมกลัวแต่กลัวผมออกนะ ปล่อยสองตัวก่อน พรุ่งนี้เช้ารู้ถ้าอยู่คือ ได้ถ้าไม่อยู่แสดงว่าต้องเย็บใหม่